สวัสดีครับเด็กๆทุกคน วันนี้ครูก็มีเคล็ดลับในการเตรียมตัวก่อนสอบสำหรับวิชาภาษาไทย โดยเฉพาะการสอบ NETSAT ที่กำลังจะถึงนี้สำหรับน้องๆที่เตรียมตัวสอบอันดับแรกเลยที่พวกเราจะต้องเตรียมก็คือหนึ่งเลยเตรียมความรู้ให้พร้อม การเตรียมความรู้ให้พร้อมเนี่ยสิ่งที่พวกเราควรจะต้องเตรียมก็คือเรื่องของการเตรียมทำโจทย์เนาะเพราะว่าข้อสอบ NETSAT เนี่ยเป็นข้อสอบที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากข้อสอบสนามอื่น ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรต้องเตรียมก็คือการเตรียมความรู้ให้พร้อมเกี่ยวกับรูปแบบของข้อสอบ NETSAT เนาะสองเตรียมตัวให้พร้อมเกี่ยวกับสถานที่ใครที่จะสอบเนี่ยอาจจะต้องไปดูสถานที่ของการสอบดีๆ ว่าเราจะต้องสอบที่ไหนอย่างไรเนาะห้องอยู่ตรงไหน ตัวที่สามเลยก็คือเรื่องของสุขภาพ ทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจด้วย ถ้าเราสุขภาพกายไม่แข็งแรงแล้วก็สุขภาพจิตของเราเนี่ยไม่โอเคเนาะการไปทำข้อสอบ มันก็จะทำให้เราอาจจะทำข้อสอบได้ไม่ดี ดังนั้นอยากให้พวกเราเตรียมตัวให้พร้อมเกี่ยวกับการทำข้อสอบในรอบนี้ครับ